10 ความเชื่อผิดๆที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้ผลตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเปลี่ยนช้านเป็นนางฟ้า กับผมโค้ชจอห์นนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 10 ความเชื่อผิดๆนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถลดน้ำหนักหรือว่าเพิ่มน้ำหนักหรือดูแลรูปร่างตัวเองได้เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยครับเป็นข้อที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดเลยนะฮะข้อที่ 1 คือการที่น้ำหนักตัวเราลดลงเนี่ยนะครับแปลว่าเราผอมลงจริงหรือเปล่าครับก่อนอื่นครับเรามาทำความเข้าใจคำว่าน้ำหนักตัวของเราก่อนนะครับน้ำหนักตัวของเราเนี่ยเป็นผลรวมของน้ำหนักของเราทั้งร่างกายเลยนะครับซึ่งมันประกอบไปด้วยส่วนประกอบหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไขมันกระดูกน้ำนะครับนี่คือส่วนหลักๆที่มีน้ำหนักในร่างกายของเรานะครับแต่การที่น้ำหนักตัวเราลดลงเนี่ยไม่ได้แปลว่ารูปร่างเราจะดีขึ้นหรือไขมันเราจะลดลงนะครับมันอาจจะลดลงเพราะว่าน้ำเราหายไปเคยเห็นคนท้องเสียแล้วน้ำหนักลดไหมครับแปลว่าเขาผอมลงหรือเปล่าครับหลายคนอาจจะดีใจแบบโอ้โหท้องเสียแล้วน้ำหนักลดไม่ใช่นะครับน้ำหนักตรงนั้นเนี่ยมันลดเพราะว่าน้ำหายไปนะครับวันรุ่งขึ้นอาการท้องเสียคุณหายคุณกินน้ำกลับมาน้ำหนักมันก็กลับมาเท่าเดิมแล้วน้ำหนักตัวที่ลดลงจริงๆเนี่ยมันเกิดจากน้ำหนักอะไรครับใช่แล้วครับหลายคนตอบถูกครับนั่นก็คือน้ำหนักของไขมันนะครับการที่เราต้องการจะผอมลงหรือว่าให้มีรูปร่างที่ดีขึ้นเพื่อสุขภาพหรือว่าเพื่อรูปร่างที่ดีใดๆก็ตามเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องให้ไขมันในร่างกายเราลดลงครับไม่ใช่น้ำหนักตัวโดยรวมลดลงนะครับแต่แน่นอนครับไขมันเนี่ยมันก็มีน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นพอไขมันลดไปเยอะๆน้ำหนักเราก็จะลงไปตามไปเองนะครับที่สำคัญคือเราไม่อยากลดน้ำหนักให้กล้ามเนื้อแล้วกระดูกเราหายไปนะครับอันนี้คือความเชื่อผิดๆที่นำไปสู่อันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับข้อที่ 1 มาถึงข้อที่ 2 ครับเขาบอกว่าเวลาจะลดน้ำหนักนี่ง่ายมากเลยครับแค่ไปออกกำลังกายแค่ไปวิ่งจริงหรือเปล่าครับนะครับในความเป็นจริงครับการออกกำลังกายการไปวิ่งการว่ายน้ำการไปเต้นแอโรบิกเป็นเรื่องดีนะครับดีต่อสุขภาพดีต่อหัวใจดีต่อปอดนะครับแต่ว่าไม่เคยมีใครผอมลงนะครับหรือรูปร่างดีขึ้นจากการไปวิ่งหรือไปออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลเรื่องอาหารเราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับในการออกกำลังกายแล้วสุขภาพดีขึ้นน้ำหนักตัวลดลงรูปร่างดีขึ้นเขาจะทำการควบคุมอาหารด้วยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ได้รับประกันว่าเราจะลดน้ำหนักได้นะครับถ้าเราไม่ลดอาหารหรือว่าบางคนตรงข้ามนะครับอันนี้เป็นกันเยอะมากเลยนะครับที่ผมเจอนะครับยิ่งออกกำลังกายยิ่งอ้วนเพราะอะไรครับเพราะว่าออกกำลังกายแล้วเหนื่อยก็เลยกินหนักมากขึ้นนะฮะสมาชิกที่ผมดูแลอยู่เนี่ยหลายคนเป็นแบบนั้นเลยนะครับเราก็ต้องมาคอยแก้มาคอยปรับกันทำความเข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะอันนี้ข้อที่ 2 มาถึงข้อที่ 3 ครับซึ่ง โหดไม่แพ้กับข้อ2นะครับแล้วก็อันตรายไม่แพ้กับข้อที่1เลยก็คือความเชื่อที่บอกว่าอยากจะลดน้ำหนักก็คือแค่อดอาหารนะครับบางคนอดมื้อเช้าบางคนอดมื้อเย็นบางคนอดเที่ยงเย็นสารพัดสูตรเลยนะครับที่จะอดอาหารจริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักไม่ใช่อดอาหารนะครับเราจำเป็นต้องควบคุมอาหารการควบคุมอาหารหมายถึงอะไรครับหมายถึงการจัดปริมาณแคลอรี่ให้เหมาะสมกับพลังงานที่เราจะต้องใช้ในแต่ละวันนะครับให้มันมีความสมดุลกันนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รูปร่างน้ำหนักตัวที่เราต้องการนะครับรวมไปถึงมีการควบคุมคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะครับว่าเราจะต้องเพิ่มสารอาหารอะไรลดสารอาหารอะไรเพื่อให้การควบคุมน้ำหนักของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เป็นข้อดีเป็นผลดีต่อสุขภาพของเราในความเป็นจริงแล้วนะครับเรื่องอาหารเรื่องโภชนาการเนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพของเราต่อร่างกายของเราเนี่ยมากถึง
Okay.
80% เลยนะครับในขณะที่การออกกำลังกายเนี่ยมีความสำคัญเพียงแค่ 20% อันนี้เป็นคำยืนยันขององค์การอนามัยโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการดูแลเรื่องอาหารโภชนาการอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับเพราะว่าส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเราถึง 80% เลยทีเดียวความเชื่อผิดๆข้อที่4ครับอันนี้ก็เจอเยอะเลยนะครับก็คือว่าอยากจะลดน้ำหนักต้องงดคาร์โบไฮเดรตงดแป้งงดน้ำตาลพยายามกินให้น้อยที่สุดหรือแทบจะไม่กินเลยนะครับหลายๆคนทำอยู่นะครับในความเป็นจริงครับคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานอันแรกเลยนะครับที่ร่างกายเราจะนำมันมาใช้นะครับอันนี้เป็นนกลไกธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกประเภทนะครับว่าจะมีการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตมาใช้เป็นพลังงานก่อนนี่คือกลไกปกติในร่างกายนะครับนอกจากอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตจะเป็นแหล่งพลังงานของร่างกายอันดับที่1แล้วนะครับสารอาหารอื่นๆที่มันมาพร้อมกับคาร์โบไฮเดรตที่ดีเนี่ยนะครับก็ยังเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นวิตามินต่างๆแร่ธาตุต่างๆเส้นใยอาหารนะครับปัญหาเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่คาร์โบไฮเดรตครับปัญหาอยู่ที่คุณภาพของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เรากินมากกว่ามาถึงข้อที่5แล้วนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่นี้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นไขมันนะครับหลายคนเชื่อว่าจะลดน้ำหนักก็คือจะต้องงดไขมันเลยนะครับหยุดกินไขมันไปเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารชนิดหนึ่งที่จำเป็นต่อร่างกายร่างกายเราจำเป็นต้องใช้ไขมันในหลายๆส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบของสมองของเรารวมไปถึงร่างกายเราใช้ไขมันในการสร้างฮอร์โมนหรือแม้กระทั่งชั้นไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับไขมันก็ยังเป็นแหล่งของวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญหลายประเภทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการงดไขมัน ไปเลยหรือพยายามกินไขมันน้อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับการที่จะลดน้ำหนักนะครับเพราะว่ายิ่งเราลดการกินไขมันเท่าไหร่จะยิ่งเผาผลาญไขมันน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าเราหยุดกินไขมันนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเจอทางตันลดแล้ว หุ่นไม่ดีรูปร่างก็ยังเพลอยู่นะครับแล้วที่สำคัญสุขภาพอาจจะไม่ดีด้วยฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดอย่างถูกต้องเลยนะครับปัญหาจริงๆของไขมันเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เรากินไขมันนะครับแต่อยู่ที่ประเภทของไขมันที่เรากินเนี่ยเป็นไขมันที่เราเรียกว่าไขมันชนิดเลวหรือไขมันชนิดเลวมากนะครับกับกินไขมันชนิดเลวหรือชนิดดีเนี่ยมากจนเกินความต้องการของร่างกายเท่านั้นเองนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนำเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเรื่องแป้งน้ำตาลเรื่องไขมันเรื่องสารอาหารต่างๆเนี่ยมาขยี้ลงลึกให้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาต่ออีก5ข้อที่เป็นความเชื่อผิดๆที่ทำให้เราลดน้ำหนักอย่างไม่ได้ผลเนี่ยนะครับในคลิปถัดไป สวัสดีครับ